เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สัญญาณระฆังยังไม่ดังอย่าเพิ่งต่อยครับ
ใจเย็นนะต้องฟังกติกาก่อน ฟังละครั้งห้ามชกกันนอกเกมนะฮะ
ครับผมก่อนที่นักมวยจะชกได้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ครับผม
เพราะว่านักมวยไทยก่อนจะชกมวยไทยต้องมีการไหว้ครู
ต้องไหว้ครูก่อนทุกครั้ง
ครับผม
งั้นชมการไหว้ครูระหว่างฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน เสียงปี่ดังกังวานหวานแวว นักมวยก็ออกมาแล้วนะแม่จ๋า
เป็นการระลึกนึกถึง พระคุณของคุณครูที่ได้สั่งสอนบ่มสอนในการชกมวยขึ้นมา อะไรนะครับ
ดูด้วยเหรอ
ครูตายหมดแล้วครับ
อ๋อ เออ อันนี้ชกมวยใช่ไหมฮะ
ชกมวยครับ
นึกว่าต่อยหมากัดกัน เอาละฮะเสียงปี่ทำให้ ติดต่อครูพระโขน
ระหว่างฝ่ายแดงครับเคยชกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้ง
ผลปรากฏว่า
แพ้
คะแนนครั้งเดียว
ครับ
นอกนั้น
ไปไม่ทันครับ เผลอกันไม่ได้เผลอนิดเดียวพวกมึงกัดกันแล้ว
เดี๋ยวอาฆาตเลย มาแล้วฮะ มีการ
ยังไม่มีกรรมการ
มีการอาฆาตแค้นกันเล็กน้อย
เออมีพระป่าเขามีกรรมการไอ้นี่ ไหว้ครูครับ
เหมือนจะมีอะไรในใจกันมาก่อน
นั่นแน่นั่นแน่นั่นผักคอยแคะ
ระแวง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 อันนี้คุณ นะครับหวาดระแวงอยู่ มีขยับ ตอนนี้ก้มลงกราบพระสุธา ผืนแผ่นดิน กราบพระแม่ธรณี
ระหว่างบูลด็อกกับอาเซเชียนวันนี้จะต่อยกัน
อันนี้ถ้าหนุมานหวายแหวนหรือ
อะไรนะฮะ
หนุมานหวายแหวนทำไม
ฝ่ายแดงเป็นท่าไหว้พรมนั่งนะครับแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินเป็นท่าไหว้ พรมโคกโค้ง มีไหม
ไม่มี แล้วแต่ ทำ มึงทำเองพระงั้นอ่ะ
เป็นการยั่วยวนประสาทของนักมวยฝ่ายแดงนะครับ เป็นการบอกว่า ผมไม่ได้กลัวคุณเลยนี่
ไม่มีอะไรเลย
น้ำหนักฝ่ายแดงชั่งเมื่อเช้านี้
เท่าไหร่ฮะ
หกสิบปอนด์ เดี๋ยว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 
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองพอดีเลยพวกนี้
ใกล้จะไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
เขาเขาได้กินกันเหรอ
นี่ถ้าห้ามไม่ทันถึงก็ติดแป้งเลยเนี่ยคุณ
ติดตาม
อ่ะรู้สึกว่าครับ
รู้สึกไงเมื่อกี้รู้สึกไง
อ่ะเข้าสู่มุมก่อนครับก่อนที่นักมวยจะต่อย
ถอดมงคลถอดมงคล
ถอดมงคลก่อน
อ่ะพี่เลี้ยงถอดมงคล
ครับถอดมงคล
แล้วเดี๋ยวก็ได้ชกก็ชกกันชกเลยไหม
ยังชกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีนักมวยแล้วยังไม่มีกรรมการ
อ่ะแล้วกรรมการของเราไปไหน
กรรมการใครอยากเป็นกรรมการครับมาคนละร้อยครับเดี๋ยวผมจดชื่อลงพระป่าให้
งั้นขอเป็นผู้อาวุโสออกนามก่อนยี่สิบ
อ่ะขอกรรมการกลางเพราะกรรมการนะ มาไม่ได้ ครับผม
หรือกรรมการกลาง
แล้วกรรมการกลาง
ไหน
ครับผม มาขอขอเชิญเป็นกรรมการ
ต้องต้องการแบบแบบไหนเอาแบบไหนเอาแบบมีสร้อยหรือว่าหรือแบบ
อะไร
ธรรมดา ทำไม เอออะไร
นี่ดีด้วยไหมไม่ดัง อ๋อนะครับ
มันจะร้อน
ป๋าป๋าครับเคยห้ามมวยไหมครับ สักครั้งในชีวิตครับเป็นกรรมการให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมกราบแทบเท้าเลยครับป๋าครับ
ลงทุนได้ดูเลย
เรียนเชิญครับเสียงปรบมือกับป๋าหน่อยครับ
อ่ะแล้วใครจะถ่ายป๋า
เรียนเชิญครับ ป๋าครับเรียนเชิญครับ
อ่ะมีใครถ่ายป๋าป๋าจะถ่ายรูปเนี่ยมีใครถ่าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องถ่ายให้ครับเรียนเชิญครับป๋าครับ
อ๋อโอเคโอเค
เรียนเชิญครับ
ไม่ละป๋าเดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์อะไรฝากฝากพวกผมไว้หน่อยก็ได้
เข้าสู่สนามเลยครับ ได้ครับฝากได้ครับฝากได้ครับ
ถ้าพวกผมไม่อยู่ก็ ป๋าตามไป
เรียนเชิญครับป๋าครับโอ้โหเห็นยศแล้วกูไม่กล้าแตะต้องเลยเรียนเชิญป๋าครับ
โอ้โหมือสั่นเลยเห็นชุดป๋าสั่น
อาป๋าครับเรียนเชิญครับเข้าสู่สนามด้วยครับเสียงปรบมือกับป๋าหนึ่งครั้งครับ
เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์
เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับ
เป็นคนที่รู้เรื่องหมัดมวยดี
ครับผมกราบประทานโทษนะครับคุณป๋าครับคุณป๋าชื่ออะไรครับ
เอกชัยครับ
ครับขอบคุณนะครับป๋าเอกชัยศรีวิชัยวันนี้ที่เดินทางมาร่วมกับเราใช่ไหมครับ
อันนี้เจ้าของเพลงหมัดอ่ะ
เอกชัยปากลำโพนะครับ ครับผม
ปั๊บปั๊บโพฮะ
ครับผม
ผมอยู่เกาหลีครับ
อยู่ที่ไหนนะ
เกาหลี
อยู่มากี่ปี
สองปี
ผมอยู่สามปีไม่เห็นทีอ่ะ
พ่อใหญ่และแมว
อ่ะป๋าครับก่อนจะ ขอขอเขา กรรมการต้องให้แต่งตัวให้กับกลมกลืนกับนักมวยขอชุดแต่งกายให้กรรมการด้วยครับ
แบบโทรศัพท์ป๋าไม่มีเหรอ
ฮะ
ใส่ชุดนั้นเลยเลย
โอ้ยเนี่ยมวยจะไม่กล้าต่อยกันทีผมเห็นแล้วผมยังไม่กล้าเลยใช่นะครับ
แล้วบัตรทิ้งสั่นเลย
ขอบคุณป๋าที่ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ป๋าก็เชื่อคนง่ายเนาะ
ไม่รู้นะ เห็นในรูปแล้วกูไม่กล้าอามแล้ว ฮะ
พกปืนมาเปล่า
ฝากไว้ที่กองร้อยครับ
ฝากไว้ที่กองร้อย อะไรนะ ทหาร
เสื้อเสื้อตัวนี้ไม่หล่อ
ไม่หลอกครับ
เหมือนตัวเนี้ยหล่อกันในรูปเยอะเลยป่ะ
นี่ เนี่ยถ้าป๋าแต่งตัวเงี้ยผมกล้าพูดเล่นด้วยหน่อยตะกี้เห็นในชุดกูไม่กล้า
เห็นรูปเสือเก่งเลย
โอ้ตอนนี้ครับ
อันนี้เล่นได้เลยละ
เอ้ยก็ เป็นนักมวยต้องใส่เฮดการ์ดนิดนึง
อันนี้หายเก่งยังหายเก่งยัง
หายเก่งแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
อะไรนะ
เล่นเลย
มึงก็เล่นเองเดี๋ยวพี่ อ่ะขอใส่เฮดการ์ดให้กับคณะกรรมการด้วยครับ ครับ
โอ้โหโอ้โหเอารูปโทรศัพท์ออกมาเลยเอารูปนี้แทนเอารูปนี้แทนเลยเดี๋ยว
เป็นครั้งแรกที่กูกล้าอำรั้วของชาติ
ใช่ใช่ใช่ไหน เฮ้ย
โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย ใส่แว่นด้วยครับป๋า
เอาถือไว้
นั่นแหละธรรมดากรรมการ
อะไร
เดี๋ยวมึงรักกันแล้วเหรอ
ต่อยกันเองได้ไหมไม่ต่อย
กรรมการนี่กรรมการมาจากกองทัพบก
ฮะ
นะครับผม
เขามีเก่งเลย
ผมว่าธรรมดากรรมการแต่งตัวเก่งจะต้องถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึก
อ่ะฮะ
อันนี้กูไม่กล้าถ่าย
มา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 ถ่ายถ่ายรูปกับกับป๋าหน่อย
ถ่ายรูป
นักมวยมานักมวยมา
กับป๋าหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ถ่ายป๋าหน่อย
มามามา ซ้ายขวาซ้ายขวาเอาละ
ครับ ซ้ายขวาครับ
นะ ถ่ายแล้วครับ
ป๋าบอกเคยห้ามมวยดีๆไว้
ถ่ายรูปเสร็จมาปุ๊บเหมือน เหมือนป๋าเหมือนป๋าจุงหมาไปเดินเที่ยวสวนหลวงรเก้าอ่ะ
เนี่ยถ้าป๋ารูปนี้ขึ้นหน้าโทรศัพท์นะเพื่อนหายหมด
ครับ ป๋ากุญแจออกจากโทรศัพท์ก่อนครับมันล็อกอยู่ครับ
นี่ นี่ save save เลยกันหายกันหาย เออ ไอ้นี่แอบดูแอบดูโทรศัพท์ป๋า
อ่ะมองกล้องครับ
เอาละฮะ
หนึ่งสองสามมองกล้องครับป๋าหมาผมไม่ต้องไปมองมันครับ
เออมึงจะนั่งทำไม
เออ มึงนั่งป๋าต้องนอนไอ้ห่า
มึงนั่งไป
อ่ะฟังกติกาครับ ห้ามชกตามเข็มขัด เกม
สูงกว่าอากาศมันไม่ได้ป่ะ ดูดิ
ติ๊บแบ่งกันแต่โดนส้นตีนของใครของมันนะไม่ต้องมาแบ่งกู
อ่ะปิดตาปิดตาปิดตาทุกคน
อ่ะพร้อมครับป๋าเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้ออกก่อนเพื่อความทันสมัยครับเพราะว่าต้องปิดตานะครับขอผ้าปิดตาให้กับกรรมการหนึ่งผืนนะครับ
เพราะต้องปิดตานักมวยใช่
ครับ ป๋าปิดตาด้วยครับเพราะว่ากรรมการก็ต้องปิดตาเช่นกัน นะครับ อ่ะเชิญนักมวยทั้งคู่ ครับ
เอามามากลางสนามนะ
ครับ ครับเดินเดินเร็วๆครับเดินเร็วๆครับ
กลางสนามครับนักมวยครับ รายการ ฟังสัญญาณกับกรรมการนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวกรรมการสั่งชกชกได้เลยนะครับ
พร้อมแล้วสั่งชกได้เลยนะครับป๋า
ชก
ปิดตา
ป๋าปิดตาตั้งการด้วยลูกป๋าตั้งการ
ไม่รู้นะนิ้วไหนนะนิ้วไหนผมไม่รู้นะ
เดินมาเดินมา เอาหนึ่งกรรมการ ลุกไหวเปล่า ไหวเปล่า เอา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 เจ็บ
ข้างหลังให้หยุดดิ ไอ้นี่ขาอะไรเนี่ย
อ่ะเข้ามุมเข้า
เข้าสู่วงครับเข้าสู่วง
เข้ามุมครับพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงมา
เออเละเละยก
เหลือสองยกไปสองยกสองยก
แล้วเดี๋ยวครับ
เออให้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 น้ำเลยครับ
พี่เลี้ยงให้น้ำครับแล้วสอนนักมวยด้วยครับ
ให้น้ำสองทีครับ จะไม่ขี้บ่น ทำไมนายขี้บ่น ห้ามไงห้ามมวยไง ไม่ห้ามแล้วไม่ห้าม
อ่า โอเค
โอ้ขาขาขา แล้วมันมีขาเลยเนี่ย เอาให้น้ำให้น้ำหน่อยเออ หิวจริงๆ
ชีวิตผมเจอแต่คนแบบเนี้ย
อ่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับนักมวยเดินอยู่กลางเวทีครับ ไม่ใช่ไก่
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะ
เอาอยู่กลางเวทีครับนักมวยปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับ
มากลางเวที อ่ะปล่อยนักมวยมากลางเวที
แหมทำเป็นแกล้งเหนื่อย
อ่ะพระมากลางเวทีฟังสัญญาณจากจากกรรมการนะครับ
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วยกสองเริ่ม
ไปสองแล้วปล่อยกรรมการ
เข่าคู่เลยเข่าคู่
โอ้โหแล้ว
ลุกจิ๋วลุก
ไหว
เดินไปเดินไปกั้นคอ ลุกดิ
ไหวเปล่ามือมือลุกเดินกลับแล้วกรรมการ
กั้นคอจิ๋ว
กรรมการบอกไหวผมเข้าอย่างเดียว เออ
ตีลังกาตีลังกา
ไปเข้ากรรมการก็ตี
จิ๋วตีลังกาจิ๋วตีลังกา ตีลังกาเลยจิ๋ว
เอ้า
แล้วลุกจิ๋วแล้วตรงไปพี่ตรงไปเออพี่ตรงไป
นักมวยนี่
มวยนี่เสียงนะฮะ
ห้ามห้ามห้ามแหวกแหวกเขาแหวก
เอาลุกก่อนแล้วลุกก่อน ลุกลุกเลยจิ๋วเร็ว
อ่าได้ได้ได้
หมดยกที่สอง
เอาต้น อ่ามุมใครมุมมันนะอย่าหลงมุมฮะ
อ่านะครับ
อ่าคุณ
ตอนนี้ผลการคะแนนมาเสมอกัน
เสมอ
เป็นการชิงดำ
เออไม่มียกสาม
มียกสามครับชิงดำ
ชิงดำเลย
ครับผม
เอาละ
ชิงดำอยู่พร้อมไหมครับ เอ้าทำไมอ่ะ
สามยกอ่ะสามยกเหลือยกหนึ่งเหลือยกหนึ่งไหวเปล่าไหวเปล่า
เออ
อะไรกรรมการไหวไปแล้ว
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วปิดตายกสามเริ่ม
เอาปิดตา ชกยกที่สามฮะระหว่างมวยปากจาก ระหว่างฝ่ายแดงฮะและฝ่ายน้ำเงิน กรรมการเซกรรมการเซ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้นะ
เอาเอาน้ำเงินสู้นะ เอาลุกไหวไหมน้ำเงินลุกไหวไหมอ้าวเดินต่อกรรมการดีนะ เอาใครใครนี่ใครใครใคร
ผลปรากฏมาว่าคู่นี้
สูสีกันมาก
สูสีกันมาก
กรรมการตัดสินให้
อ๋อไม่มีน้ำหนัก
ครับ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 
ครับผมครับขอบคุณขอบคุณป๋ามากครับมวยคู่นี้ตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้เดี๋ยวจะมาพบกับการตัดสินว่าใครชนะในรอบสี่โมงเย็น
โอเคเดี๋ยวเจอ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าด้วยครับที่ร่วมสนุกขอบคุณเป็นอย่างสูงครับป๋าครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
เดี๋ยวเรามาพบกันตรงนี้ครับตอนสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็การแข่งขันพายเรือหัวบ้านท้ายบ่อแล้วก็มวยทะเลอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับ